สวัสดีด้วยทุกคนวันนี้อยู่กับ Mean to Dev วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บเรียนคอร์สออนไลน์สำหรับโปรแกรมมิ่งนั่นก็คือเว็บ codeacademy นั่นเอง ในเว็บนี้จะมีทั้งคอร์สฟรีและคอร์สเสียเงิน โดยลักษณะคอร์สเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียนตามลำดับ เช่นบท 1 ไปบท 2 อะไรเงี้ยจะข้ามไม่ได้ทำให้เราไม่พลาดความรู้พื้นฐานต่างๆ ที่ควรจะรู้ ระหว่างบทจะมีการเขียนโค้ดให้ได้ฝึกกันด้วย ซึ่งจะเป็นการให้โจทย์เล็กๆ แล้วให้เราฝึกทำตาม ซึ่งก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ในระหว่างบทจะมีให้ฝึกกับโปรเจกต์จริงๆ ที่คนส่วนใหญ่เคยผ่านมาแล้วด้วย และมีคำถามท้ายบท แต่ไอตัวโปรเจกต์จริงกับไอตรงคำถามท้ายบทนี่แหละ มันจะเป็นฟีเจอร์ที่ต้องเสียเงินนั่นเอง ก็คือเป็นการอัปเกรดแบบโปรเท่านั้น และอีกอันหนึ่งที่แบบเสียเงินจะได้ก็คือ เวลาเราเรียนจบคอร์สแล้วเนี่ย เราจะได้รับใบรับรองว่าได้ผ่านหลักสูตรคอร์สนี้แล้วจริงๆ แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ ถ้าใครแบบซื้อตัวโปรเนี่ย ก็จะได้เรื่องที่ลงลึกมากๆอยู่ อย่างเป็นตัวที่เป็นมีให้เลือกตามอาชีพที่เราสนใจด้วย ก็คือเป็นการเลือกตัว career path พอเรากดเข้าไปเนี่ย ข้างในอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่าหลักสูตรว่าเราต้องเรียนอะไรบ้าง ถ้าใครมีงบประมาณที่เหลือๆเนาะ แล้วก็สนใจเว็บนี้ก็ลองไปใช้ตัวโปรกัน แต่ก่อนอื่นลองไปเรียนคอร์สฟรีที่เว็บนี้ก่อนละกันสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นแต่ว่า คนที่เป็นแล้วแต่ว่าอยากไปเรียนตัวภาษาอื่นๆด้วย ก็ลองแวะมาที่เว็บนี้ดู